สวัสดีค่ะ ครัวบุญมามื้อนี้เปิดมาพ้อหัวหอมเลยจ้ะ มื้อนี้ครัวบุญมาสิเฮ็ดเมนูที่พี่สาวแนะนำมา ถ้าเบิ่งนะจ้าว่าเป็นเมนูหยัง สิทันได้บอก เฮ็ดแล้วจั่งสิบอก ความลับ ความลับ อุบไว้ก่อน อย่างแรกจ้า เราต้องมาซอยหอมให้บางๆเลยจ้า เพราะว่าเราสิซอยหัวหอม เอาไปเจียวเลยจ้า เราต้องซอยบางๆ บางที่สุดที่เราสิซอยได้จ้ะ คันมีมีดสองคมก็ดีเลยนะจ้ะ อันนี้เราสิซอยได้บางสุดๆเลยจ้ะ อันนี้เราก็สิซอยบางๆ สิซอยไปเรื่อยๆจนเบิดหมดเลยจ้ะ เนี่ยซอยหัวหอมก่อนนะจ้า หัวหอมเราก็ซอยเสร็จแล้วนะจ้า แล้วเราก็สิมาพักไว้ เมนูหยังน้อใส่หัวหอมหลายขนาดนี้ ต่อมาเลยจ้ะ เฮาก็สิมาหั่นกระเทียมก็สิเอาบางๆคือกันจ้ะ กระเทียมก็ใส่หลายคือกัน นี่จัดเต็มค่ะ เครื่องจัดเต็มค่ะ สูตรนี้สูตรของพี่สาวแม่ครัวเองนะจ๊ะ กระเทียมก็ซอยบางๆคือกับหัวหอมเลยจ้ะ นี่ซอยบางๆ ซอยไปเรื่อยๆจ้ะ เฮาก็สิซอยกระเทียมบางๆ นี่จ้ะ เฮาก็สิซอยไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เพื่อสิซอยเบิดก็สิโดนเนาะ สิลัดเอาเลยจ้ะ กระเทียมเฮาก็ซอยเลยแล้วแล้วจ้า เฮาก็สิมาพักไว้เด้อ นี่ พักไว้กับหัวหอมเลยจ้ะ อยู่นำกันกับหัวหอมและกระเทียม เดี๋ยวสิบอกว่าเป็นเมนูหยัง ใส่เครื่องหลายคักจ้ะ นี่เฮาก็สิได้กระเทียม หัวหอมซอยแล้วจ้า หลังจากที่เฮาซอยกระเทียมกับหัวหอมไปแล้วนะจ๊ะ เฮาก็สิมาซอยตะไคร้บางๆคือกันจ้ะ ซอยไปเรื่อยๆคือกันจ้า สมุนไพรทั้งนั้น อันนี้ก็สิซอยบางๆคือกันจ้ะ เมนูนี้คือง่ายแต่ก็คือยากนะจ๊ะ เครื่องหลายจ้ะ เมนูนี้เครื่องหลาย ซั่นเฮาอยากให้มันหอมหลาย เฮาก็ใส่หลาย นี่จ้ะ เฮาก็สิมาซอย ตะไคร้เลยจ้ะ ซอยไปเรื่อยๆคือกันจ้ะเดี๋ยวมาพ้อตอนแล้วแล้วเลยจ้า นี่จ้าตะไคร้เฮาก็ซอยบางๆเรื่อยๆจังซี้จ้า บอกให้ก็ได้มื้อนี้แม่ครัวสิเฮ็ดเมนู แจ่วบองทรงเครื่องจ้ะข้างบ้านเพิ่นเอาแจ่วบองมาให้ บัดนี้เฮาก็สิมีวิธีเฮ็ดให้มันหายเค็มลงไป ส่วนมากปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่ จั่งใดมันก็เค็มจ้ะ เค็มแล้วแต่มันสิเค็มระดับใด แต่ว่าแม่ครัว เป็นความดันนิดนึงแม่ครัวก็สิบ่กินเค็มคักปานนั้นนะจ้ะ ก็สิเฮ็ดให้มันซอฟต์ลง กินกับผักหลายๆนะจ้ะ จ้า หลังจากที่เฮาซอย ตะไคร้ไปแล้วนะจ้ะวันนี้เฮาก็สิมาซอย ใบมะกรูดจ้ะ ใบมะกรูดก็สิซอยฝอยๆกัน เดี๋ยวแต่เฮาสิเอาฝอยขนาดใดนะจ้ะอันนี้ เฮาก็สิฝอย ใบมะกรูดไปเรื่อยๆจั่งซี้จ้า เครื่องที่ใส่ก็สิมี ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมกระเทียมนะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮ็ดเลยนะจ้า นี่จ้ะเครื่องของเฮาอันนี้หอมกระเทียมที่เฮาซอยไว้แล้วเด้อจ้า แล้วก็อันนี้ก็คือตะไคร้แล้วก็นี่ใบมะกรูด เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดเลยจ้า ไปลง หลังจากที่เฮาตั้งน้ำมันให้ร้อนนะจ้าเฮาก็สิเอาหอมกระเทียมที่เฮาเฮ็ดไว้ ลงไปเจียวเลยจ้า ลงไปเจียว ตามมาด้วยตะไคร้ตะไคร้ก็ลงไปนำกันเลยจ้า นี่ สิลงไปเจียว เจียวจนเหลืองเลยจ้า เฮาสิเอาทุกอย่างลงไปเจียวใส่กันเดี๋ยวเฮาสิใส่ใบมะกรูดลงทีหลังจ้าให้หอมกระเทียมตะไคร้นี่ เป็นเหลืองก่อน พอกระเทียมกับหอมเฮาเริ่มเหลืองแล้วจ้ากับตะไคร้เริ่มเหลืองเฮาใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า ใส่ใบมะกรูดลงไปเจียวนำกันเลยจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอาขึ้นเลยจ้า นี่จ้าเฮาก็สิได้หอมกระเทียมกรอบๆของเฮาไว้ใส่แล้วจ้า เดี๋ยวเฮามาลงมือเฮ็ดเลยเลยจ้าเสร็จแล้วเด้อจ้าเฮาก็เอากับน้ำกระเทียมที่เฮาเจียวหั่นล่ะจ้าใส่ลงไปหน่อยนึงแล้วเฮาก็สิเอาหมู ลงมาลวนลงมาผัดนะจ้า เอามาลงมาลวนมาผัดให้หมูสุกเลยเด้อจ้าหมูสับเนี่ยจ้า เอามารวน เอามารวนกับน้ำมันที่เฮา แต่ว่าเฮาใส่น้ำมันบ่หลายที่เฮา อันนี้กับหมูไปของหั่นเลยจ้ะ เฮาสิเอามารวน ให้หมูสุกแล้วจ้ะ ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวสิใส่พระเอกของเฮาลงไป นั่นก็คือแจ่วบองจ้า เมนูแม่ครัวมื้อนี้คือแจ่วบองทรงเครื่องนะจ้ะ แจ่วบองนี่แม่ครัวได้มาจากเพื่อนบ้านนะจ้ะ ข้างบ้านเพิ่นเอามาฝาก แม่ครัวก็เป็นโรคความดันอยู่ ก็อยากเฮ็ดให้มันแบบว่ารสชาติหายเค็มออกมานะจ้ะ เค็มบรรเทาจักหน่อยแล้วเราก็เอาแจ่วบองลงไปผัดใส่กับหมูที่เรา รวนไว้นะจ้ะ โอ้ย กินเด้อบัดนี้จ้ะ กินสุดยอด กินแจ่วบองสุดยอด นี่เฮาสิผัดไปแห้งเลย นี่แห้งเลยจ้ะ เมนูนี้อย่าเพิ่งปรุง เพราะว่าในแจ่วบองสิมีความเค็มความหยังอยู่แล้ว สีเปลี่ยนนะจ๊ะ แจ่วบองเพิ่นก็แซ่บอยู่จ้า แต่ส่วนมากแล้วแจ่วบองมันก็สิออกเค็มๆเนาะ อันนี้เมนูนี้สิเป็นเมนูลดความเค็ม ได้พร้อม คันเฮาอยากเฮ็ดให้กินโดนๆ เฮาก็เฮ็ดให้แห้งๆเลยจ้ะ เฮ็ดให้แห้งๆ หอมกระเทียมที่เฮาเจียวไว้ เฮาก็พักไว้ให้มันเย็นๆกรอบๆจักหน่อย แจ่วบองทรงเครื่อง ของครัวบุญมาจ้ะ โอ้ กินแจ่วบอง หอมตลบอบอวน หอมคักหอมแน่ คันไผเผ็ด อยากได้เผ็ดก็โรยพริกขี้หนูลงไปอีกได้เลยจ้ะ นี่ พอเฮาผัด หมู กับแจ่วบองใส่กันเรียบร้อยแล้วนี่นะจ๊ะ เฮาก็สิเอาเครื่องที่เฮาผัด ที่เฮา เฮ็ดให้มันแห้งๆกรอบๆไว้หั่นลงไปเลยจ้ะ เอาลงไปเลย ผัดใส่กันเลยจ้า บัดนี้ ผัดใส่กันเลย บ่สิอยากสิเว้าว่าความหอมขนาดใด เฮาก็สิได้เมนูแจ่วบองทรงเครื่องเลยจ้ะ ครัวบุญมาเฮ็ดหลายขนาดเลยจ้ะ สูตรนี้นะจ้ะ พี่สาวอยู่เชียงใหม่ ลักษณะจ้ะ พี่สาว สาวชื่อลักษณะเนาะ ลักษณะเป็นคนบอกสูตรมาเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาซิมเบิ่งนะจ้ะว่าเฮาต้องปรุงหยังแหน่ แต่ว่าแม่ครัวว่ามันสิแซ่บอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าแจ่วบองมันนัว เพิ่นเอามาฝากแจ่วบองเพิ่นก็แซ่บอยู่แล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าแม่ครัวสิเฮ็ดให้มันลดความเค็มความหยังลงไป เฮาก็สิได้แจ่วบองทรงเครื่องซี้จ้ะ เดี๋ยวสิมาซิมเด้อ บัดนี้เด้อ เป็นตาแซ่บบ่ โอ้ย กล้องแม่ครัวนี่สีวิ่งบ่ส่ำในหม้อกระทะเด้อจ้ะ ในกระทะนี่หวาย ออกแดงจึ้งๆ นี่ เดี๋ยวเราไปซิมกันเลยจ้า นี่จ้าทุกคน หน้าตาแจ่วบองทรงเครื่องของเฮานะจ้า ที่จริงสีสันนี่คักกว่านี้ หอมจ้า หอม หอมกระเทียม หอมตะไคร้ หอมทุกอย่าง นี่คือผักกับของเฮาเด้อจ้า เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งนะจ้า ว่าสิแซ่บขนาดใด มาเด้อจ้า แม่ครัวสิซิมให้เบิ่งจ้า นี่บักเขือคืนเฮาเด้อจ้า กินกับหยังก็แซ่บ กินคือเมี่ยงนี่ก็ได้เด้อจ้า ใส่ลูกโดดนำเด้อจ้านี่ คำนี้มีลูกโดด เอาห่อบักพริกจ้า เอาห่อบักพริก จากแจ่วบองเค็มๆ นัวๆ กลายมาเป็นแจ่วบองทรงเครื่อง กินเล่นก็ได้จ้า หรือว่าจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็แซ่บคือกัน ติดใจจ้า บัดนี้ติดใจ จากปลาแดกบองนะจ้า กลายเป็นปลาแดกบองทรงเครื่อง คนบ่กินเผ็ดก็กินได้จ้ะคนกินเผ็ดก็กินลูกโดดใส่ที่แม่ครัวเนี่ย แม่ครัวลองกินลูกโดดใส่นี่โอ้โห ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้ถ้ามีปลาแดกบองอยู่แล้วเพื่อนบ้านเอามาฝากจ้าก็เลยเอามาเฮ็ดดัดแปลง คันเฮาสิตำปลาแดกเองมันก็โดนเฮาไปซื้อปลาแดกบองมาก็ได้จ้ามาผัดเฮ็ดจังแม่ครัวเฮ็ดนี่ มันหอมตะไคร้หอมใบมะกรูดหอม กระเทียมอู้สุดยอด ติดใจเลยจ้า กินกับหยังก็แซ่บ เมื่อสิกินกับมะเขือเปราะมึงเนี่ย เขือละลายเนี่ย เลยจ้ะ ใส่น้ำกันเลยเนี่ย ฟินอยู่ในปากเลยจ้ะ เมนูนี่พี่สาวแนะนำเลยจ้ะ พี่สาวซื้อลักษณะ โทรมาอีเชียงใหม่มาเพิ่นเฮ็ดปลาร้าทรงเครื่องกิน เลยถามเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็บอกมาวิธีเฮ็ด มันคำนี้เลยจ้ะลูกโดดเน้นๆ ชีวิตขาดปลาแดกบ่ได้ยังไม่ค่าแม่ครัว ลงเจ้าของขายของมาจ้ะก็ลงเอิ้นเจ้าของว่าแม่ค้าตลอด สุดๆคือกันจ้ะเมนูนี่ บอกคำเดียวว่าสุด เป็นเมนูกินเล่นก็ได้กินกับข้าวสวยฮ้อนๆก็ได้แบบมื้อนี้แม่ครัวมากิน มาเบิ่งนี่สิกินเล่นให้เบิ่งเลย เบิ่งนะจ้ะตะไคร้หอมใบมะกรูดสิอยู่ในนี่เบิดกินเข้าไปมันสิหอมอยู่ในปาก ได้ประโยชน์ที่สุดจ้ะ สมุนไพร เน้นๆ หรือสันไผบ่มักน้ำมันเลยก็เอา หมูสับเลยจ้ะเป็นล้วนกับน้ำก็ได้ ก็เทน้ำออกให้มันแห้งๆแล้วเอาเครื่องลง แล้วก็เอาปลาแดกบองลงเอาหยังลงเพียงแม่ครัวเฮ็ดนี่จ้ะ สุดยอด คิดว่าคนบ่อยากกินปลาแดกอะ สิกินเมนูใดได้นี่ได้เด้อจ้ะกินปลาแดกสิบ่หลาย แต่ว่ากินพวก ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมเนี่ย มาเต็ม แมงวันยังสิอยากนำเลยจ้ะ หอมหลายๆ คลิปนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า เมนูนี้ก็แนะนำอีกแล้วจ้าจากครัวบุญมา ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง กินข้าวแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่งปิ้งปิ้งสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนจากคลิปของครัวบุญมานะจ้า เข้าไปที่ช่องบุญมาบรรณกิจกสิพอเลยจ้า ลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ